สาวเมาหนักขับเก๋ง BMW ย้อนศรกว่า 5 กิโลเมตรชนประสานงารถกระบะที่เกิดเหตุรถเสียหาย 10 คันเจ้าตัวยอมรับดื่มมานิดหน่อยง่วงแต่ยอมมอบตัวจับวัดแอลกอฮอล์พุ่ง 205 เมื่อวันที่ 30 กันยายน เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชัยพฤกษ์พร้อมอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเดินทางเข้าตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งมีรถเก๋ง BMW ขับย้อนศรทำให้รถอื่นเบรกหลบก่อนจะไปชนรถกระบะเสียหายรวม 10 คันเหตุเกิดบนถนนราชพฤกษ์ขาออกหน้าห้างสัมมกรเพนสต.อ้อมเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนราชพฤกษ์ขาออกช่องทางหลักเลนขวาสุดพบรถเก๋งรถกระบะรวม 5 คันโดย 2 ใน 5 คันเป็นรถเก๋งยี่ห้อพอร์ช911 เคเรทะเบียนกรุงเทพมหานครและพอร์ช KNS ทะเบียนกรุงเทพมหานครลักษณะชนท้ายต่อกัน ห่างออกไปกว่า 1 กิโลเมตรบนสะพานข้ามคลองบางบัวทองพบรถเก๋งยี่ห้อ BMW 320D สีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพหน้ารถพังเสียหายยับเยินจอดอยู่ในลักษณะย้อนศรพุ่งชนประสานงานกับรถยนต์กระบะคอกยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครที่บรรทุกมะพร้าวมาเต็มคันทำให้นายชัยรัตน์อายุ 38 ปีที่มากับรถได้บาดเจ็บและยังมีรถเก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิสีดำได้รับความเสียหายด้วย Advertisement นอกจากนี้ยังมีรถเก๋งและรถแท็กซี่เฉี่ยวชนกันเพราะหลบรถเก๋ง BMW ที่ขับย้อนศรซึ่งในเหตุการณ์นี้มีรถเสียหายรวม 10 คัน ขณะที่กล้องหน้ารถของนางสาวอรัญญาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายสามารถบันทึกภาพไว้ได้ขณะรถเบรกและถูกชนท้ายกล้องบันทึกภาพเก๋ง BMW สีขาวรถต้นเหตุขับขี่ย้อนศรเลนกลางและขับผ่านไป นางสาวอรัญญากล่าวว่าก่อนหน้ามีรถหนึ่งคันเบรกก่อนตนจึงได้เบรกตามเป็นสาเหตุให้รถคันที่ขับตามมาชนท้ายต่อเนื่องกันรวม 5 คันโดยสาเหตุเกิดจากมีรถเก๋ง BMW สีขาวขับย้อนสมาหลังจากนั้นรถเก๋ง BMW คันดังกล่าวก็ขับย้อนศรต่อไปจนมาทราบภายหลังว่าไปพุ่งชนรถกระบะที่กลางสะพานได้รับความเสียหาย ด้านคนขับรถเก๋ง BMW ต้นเหตุคือนางสาวประภัสรินอายุ 37 ปีให้การว่ากวนไปมาเมื่อผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่าขับมาจากไหนและรู้หรือไม่ว่าได้เฉี่ยวชนกับรถคันอื่นนางสาวประภัสรินตอบว่ารู้แต่แค่ขำๆพูดจาในลักษณะคล้ายเมาสุราโดยรับว่าดื่มมานิดหน่อยยอมมอบตัวแล้วแต่ตอนนี้ง่วงขอกลับไปนอนก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวไปที่โรงพักเพื่อทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์โดยพบว่าสูงถึง 205 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนดแต่เจ้าตัวมีอาการเจ็บหน้าอกจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมรอินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์เพื่อตรวจร่างกาย แจ้งข้อหาขับขี่รถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บในส่วนของความเสียหายรถแต่ละคันซึ่งทุกคันมีประกันภัยเจ้าหน้าที่ประกันภัยจึงเป็นผู้ดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยมีรถเก๋ง BMW เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการเฉี่ยวชนหลังขับขี่ย้อนศรบนถนนราชพฤกษ์มาไกลกว่า 5 กิโลเมตร